กดแล้ว อืมกดแล้วนะ พอยัง
แม่ให้ฉันนั่งเลยเหรอ แค่นี้พอยังอ่ะ เหนื่อย
ไปไป
มาก แม่เปิดแอร์บนรถให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
หนูเหนื่อยมาก
หนูเหนื่อยมาก
หนูร้อน เร็ว
เอาเปิดประตูให้หน่อย
แม่หนูขอแอร์หน่อยเอง
อืม
แม่เปิดรถให้หน่อยได้ไหม
ได้ วันนี้วันนี้ไปปลูกต้นไม้กันค่ะ ปลูกต้นอะไรคะยาย
ปลูกมะละกอ เยอะแยะอยู่มะละกอมะเขือเทศ
ปลูกต้นปู
ต้นอะไรนะ
ปู
โอ้ย จับเอาดิ
ไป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  มะละกออยู่ตรงนี้ก็มีสี่ห้าต้นแต่มันต้นเล็ก
อืม มันยังไม่ได้โต อันเดียว
ฮะ
อุ้งอุ้งหน่อย
เอาขึ้นไป ขึ้นเนินธรรมดา ลงไปจอดใต้ต้นโฮมไม้
โอ้ว้าว ตรงนี้นี่เอง
เออ
แล้วปลูกตรงนี้ทำไมอ่ะ
อืม ใช่ปลูกต้นไม้ตรงนี้แหละอ่ะพอ
มันโฮมไปจอดมองโฮมเป็นพอดีเลย
เออ
ยายทำไมเราถึงต้องมาปลูกตรงนี้
โอ้สวยจังเลยเออ
เออไปจอด
ไป
ยายทำไมเราถึงต้องมาปลูกตรงนี้ด้วยอ่ะ
ก็ปลูก
ก็ปลูกต้นไม้ไงคะ
หนูอยู่บนรถนะ
มันปลูกไว้แล้วมันติด
เอ้า
ติดลูก
หนูอยู่บนรถไม่ได้ลูกเปลืองน้ำมัน
ลงมาเย็นเนี่ย
เออลงมาเย็น
เนี่ยถ่ายรูป
แต่ว่าลงไปมันก็ร้อนอ่ะมัน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
มันมีแสงอาทิตย์
ลงไป
ลงไปก็ได้
ฝั่งโน้น
แม่เอาหมวก
เออ เอาหมวกไป
แม่เอาหมวก